คืนหนึ่งเสียงร้องไห้ของพี่สาวดังขึ้นทุกคืนหลังประตูห้องที่ปิดสนิท เธอบอกว่าชีวิตคู่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นเกี่ยวข้องกับความลับในคืนอุบัติเหตุเมื่อ3 ปีก่อน และเมื่อฉันตัดสินใจช่วยเธอเปิดใจสามีอีกครั้ง ฉันกลับได้รู้ความจริงที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เรื่องนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างในครอบครัวของเราไปตลอดกาลฝนตกพรำลงมาทั่วเมืองเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะช้าๆฉันยืนอยู่หน้าบ้านพี่สาวมองแสงไฟที่ส่องลอดม่านออกมาอย่างเงียบงัน ในบ้านนั้นมีเสียงสะอื้นเบาๆลอยออกมาทุกคืน เสียงที่ฉันได้ยินจนชินแต่ไม่เคยชินเลยสักครั้ง พี่สาวของฉันเคยเป็นคนร่าเริงยิ้มง่ายและพูดเสียงใสเหมือนนกร้องยามเช้า แต่ตอนนี้เธอกลายเป็นเงาของตัวเอง ดวงตาที่เคยส่องแสงกลับหม่นลงจนแทบมองไม่เห็นชีวิต ฉันเคาะประตูเบาๆ ประตูเปิดออกพร้อมกลิ่นอับชื้นของผ้าม่านเก่าที่ไม่ได้ซักมานาน พี่สาวนั่งอยู่ตรงโซฟากอดหมอนแน่นน้ำตาเปื้อนแก้ม เขาไม่เหมือนเดิมแล้ว เธอพูดเบาเหมือนเสียงลมพัดผ่าน เขาไม่มองตาฉันไม่พูดไม่ยิ้ม ฉันนั่งลงข้างๆเธอจับมือที่เย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง ในห้องนั้นมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินกับลมหายใจที่หนักหน่วง หลายคืนผ่านไปฉันเห็นพี่สาวพยายามยิ้มพยายามเข้าหาแต่เขากลับเฉยชา สามีของเธอเปลี่ยนไปราวกับคนที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน คืนหนึ่งฉันเห็นเขานั่งอยู่ลำพังในสวนหลังบ้าน ไฟดวงเล็กๆจากโคมส่องให้เห็นสีหน้าของเขาแข็งแต่เศร้า ฉันเดินเข้าไปช้าๆดินชื้นเย็นใต้เท้าทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว พี่เขย ฉันเรียกชื่อเขาเบาๆ เขาหันมามองสายตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่อ่านไม่ออก ทั้งโกรธทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บ ผมพยายามแล้วแต่ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม เขาพูดเสียงต่ำ ผมกลับบ้านมาแต่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว คำพูดนั้นทำให้ฉันนิ่ง เสียงลมหายใจของเขาหนักและสั่น แสงไฟส่องผ่านใบหน้าเผยให้เห็นรอยแผลเป็นเล็กๆใต้ตา แผลที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะตอบเสียงพี่สาวดังมาจากในบ้าน เธออยู่กับเขาทำไม ฉันหันไปเห็นพี่สาวยืนอยู่ตรงประตู แววตาเธอสั่นไหวเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจและกลัว ฝนเริ่มตกหนักอีกครั้งเสียงดังกลบทุกสิ่ง สายฟ้าแลบวาบเผยให้เห็นน้ำตาของทั้งคู่ ในจังหวะนั้นฉันรู้ว่าเรื่องนี้มีบางอย่างมากกว่าความรักที่หายไป กลิ่นฝนกลิ่นดินเปียกและกลิ่นความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย มันปะปนกันในอากาศหนักจนหายใจแทบไม่ออก หัวใจฉันเต้นแรง ฉันรู้ว่าคืนนั้นจะไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไปเสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาเป็นระยะ ทุกหยดเหมือนเสียงหัวใจเต้นที่ไม่เป็นจังหวะของพวกเรา พี่สาวยืนนิ่งอยู่ตรงประตูดวงตาแดงก่ำและเต็มไปด้วยคำถาม ฉันลุกขึ้นช้าๆพยายามพูดแต่เสียงกลับติดอยู่ที่ลำคอ พี่ฟังฉันก่อน ฉันเอื้อมมือออกไป แต่พี่สาวถอยหลังหนึ่งก้าวน้ำตาเริ่มไหลรินอีกครั้ง เธอไม่เข้าใจหรอกเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่วันนั้น เสียงของเธอสั่นสะท้าน ตั้งแต่วันที่เขากลับมาจากงานนั้นเขาไม่ยอมพูดถึงมันอีกเลย ฉันหันไปมองพี่เขยเขาก้มหน้าเงียบ มือกำแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูดขึ้นบนหลังมือ แสงฟ้าแลบอีกครั้งทำให้เห็นสีหน้าเขาชัดเจน นั่นไม่ใช่ความโกรธแต่มันคือความกลัว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฉันถามเสียงเบา ลมหายใจในห้องเหมือนหยุดไปชั่วขณะ เขาเงยหน้าขึ้นสบตากับฉัน คืนนั้นมีคนตาย คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ ฉันไม่แน่ใจว่าตัวเองหายใจอยู่หรือไม่ พี่สาวทรุดลงนั่งทันทีมือสั่นจนถืออะไรไม่ได้ เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกครั้งเหมือนกลบทุกอย่างในบ้าน ฉันได้ยินเพียงเสียงสะอื้นของพี่สาวและเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงจนเจ็บ เขาตายต่อหน้าผมพี่เขยพูดต่อ ผมไม่สามารถช่วยเขาได้และตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยเป็นคนเดิมอีก ฉันจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเขา ในนั้นเต็มไปด้วยความทรมานและความรู้สึกผิดที่ฝังลึก เขาไม่ได้โกรธพี่สาวเขาโกรธตัวเอง พี่สาวเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลไม่หยุด ทำไมไม่บอกฉันทำไมต้องเก็บไว้คนเดียว เสียงของเธอสั่นเหมือนกระจกแตก พี่เขยไม่ตอบเขาเพียงแค่หลับตาและปล่อยให้ฝนซึมผ่านผมที่เปียกชื้น ฉันเดินเข้าไปใกล้ทั้งสองคน กลิ่นดินและกลิ่นฝนลอยเข้าจมูกมันทั้งเย็นและขมในเวลาเดียวกัน บางทีการเงียบก็เหมือนการหนีฉันพูดเบาๆแต่การหนีมันไม่เคยช่วยให้ความเจ็บหายไปจริงๆพี่สาวก้มหน้าร้องให้เสียงของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันคิดว่าเขาไม่รักฉันแล้ว ผมยังรักพี่เขยพูดขึ้นทันทีเสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่น แต่ผมไม่รู้จะเผชิญกับอดีตยังไงผมกลัวว่าถ้าผมพูดเธอจะเกลียดผม ห้องทั้งห้องเงียบลงเหมือนเวลาหยุดหมุน ฉันรู้สึกถึงไออุ่นบางอย่างกลับมาทีละน้อย แม้มันจะเจือด้วยความเจ็บปวดแต่ก็เป็นความจริงที่พวกเขาต้องได้ยิน เสียงฝนเริ่มเบาลงเหมือนธรรมชาติกำลังให้โอกาสเราหายใจอีกครั้ง ฉันยืนมองทั้งคู่จับมือพี่สาววางลงบนมือของเขา มือทั้งสองสัมผัสกัน เย็นในตอนแรกแล้วค่อยๆอุ่นขึ้นอย่างช้าๆพี่สาวหลับตาสูดลมหายใจลึก พี่เขยมองหน้าเธอด้วยแววตาที่สั่นระรัวแต่จริงใจ ในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าพวกเขาเริ่มเปิดใจ แต่ลึกลงไปในความเงียบของคืนนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ยังไม่ถูกพูดออกมา เหมือนเงาบางอย่างกำลังซ่อนอยู่หลังความจริงทั้งหมด บางสิ่งที่พี่เขยยังไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง และฉันก็เริ่มรู้สึกว่าความลับนั้น อาจไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกผิด แต่มันคือบางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทั้งหมดไปตลอดกาล ก่อนจะไปดูเรื่องราวกันฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับค่ะแล้วมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคุณคิดว่าการที่เธอถูกทรมานมันสมควรหรือไม่สมควรและถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณคุณจะทำยังไง เอาล่ะมาเริ่มเล่าต่อกันเลยลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ม่านผ้าที่เปียกชื้นปลิวไหวช้าๆราวกับลมหายใจของใครบางคนที่ยังไม่จากไป ฉันมองแววตาพี่เขยอีกครั้ง เขาหลบสายตาฉันเหมือนกลัวสิ่งที่กำลังจะพูดหลุดออกมา ในความเงียบฉันได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นชัดกว่าฝนด้านนอก พี่สาวยังคงนั่งนิ่งมือเธอสั่นเล็กน้อย น้ำตาแห้งติดอยู่ที่ขอบแก้มเหมือนร่องรอยของคืนที่ไม่สิ้นสุด คนที่ตายนั่นฉันเอ่ยขึ้นเบาๆ เขาเป็นใครกันแน่ พี่เขยชะงักร่างกายแข็งทื่อไปชั่วขณะ เขาหลับตาแน่นเหมือนพยายามกลืนคำตอบที่ไม่อยากพูดออกมา เขาเป็นเพื่อนผมเพื่อนที่ช่วยชีวิตผมไว้หลายครั้ง เสียงของเขาสั่นเหมือนเส้นด้ายที่กำลังจะขาด แต่คืนนั้นผมเป็นคนขับรถเอง พี่สาวยกมือขึ้นปิดปากดวงตาเบิกกว้าง ฉันรู้สึกถึงอากาศที่หนาวเย็นแทรกเข้ามาในอกอย่างเฉียบพลัน เราทะเลาะกันก่อนอุบัติเหตุเกิดขึ้นเขาพูดต่อ ผมขับรถเร็วเกินไปผมคิดว่ามันแค่คำพูดโกรธชั่ววูบแต่ เขากลืนน้ำลายเสียงของเขาขาดหายไปกลางประโยค ฉันเห็นเขากำหมัดแน่นจนเลือดไหลซึมจากข้อนิ้ว แสงไฟจากห้องสะท้อนในดวงตาของเขาเหมือนเปลวไฟเล็กๆที่กำลังจะดับ ผมเห็นเขาตายต่อหน้าแต่ไม่มีใครรู้ว่าผมอยู่ในรถด้วย เสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักจนหัวใจฉันสั่น ผมหนีจากที่เกิดเหตุหนีจากความจริงหนีจากทุกอย่าง พี่สาวเอื้อมมือไปหาเขาแต่เขาถอยหลัง ผมไม่ได้ตั้งใจผมสัญญากับเขาว่าจะไม่บอกใครว่าผมขับแต่ผมกลัวผมกลัวทุกครั้งที่เห็นถนนเส้นนั้น ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหยุดลงเพื่อฟังคำสารภาพนั้น ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในมือของพี่สาว ดวงตาเธอมองเขาด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่ใช่ความเกลียด มันคือความสงสารความเข้าใจและความกลัวที่ปะปนกัน แล้วทำไมถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรกเธอพูดเบาๆเราคือครอบครัวกันไม่ใช่เหรอ เขายกมือขึ้นแตะแก้มเธอแต่เธอหลบ แววตาเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่ทำให้ฉันขนลุก เพราะผมฝันถึงเขาทุกคืนเขาพูดช้าๆเขามาในฝันมายืนอยู่ข้างเตียงมองผมด้วยสายตาแบบเดิม พี่สาวเผลอถอยหลังไปครึ่งก้าว ฉันขยับเข้าไปใกล้เฝ้ามองทุกท่าทางของเขาอย่างระวัง บางคืนผมได้ยินเสียงเขาเรียกชื่อผมจากข้างนอกหน้าต่าง เขาหันหน้าไปมองกระจกที่สะท้อนแสงฟ้าแลบ เขาบอกว่าผมยังไม่ชดใช้สิ่งที่ทำ เสียงฝนกลับมาตกหนักอีกครั้ง ทุกหยดเหมือนเสียงฝีเท้าที่วิ่งวนรอบบ้าน ฉันมองออกไปข้างนอก ในเงามืดของต้นไม้ฉันเหมือนเห็นเงาร่างของใครบางคนยืนอยู่ แต่พอฉันกระพริบตาเงานั้นก็หายไป กลิ่นฝนปะปนกับกลิ่นดินและกลิ่นควันบางอย่างที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน มันทั้งเย็นทั้งอับและมีรสขมในลำคอ บางทีฉันพูดขึ้นช้าๆสิ่งที่พี่เห็นอาจไม่ใช่แค่ในฝันก็ได้ เขาหันมามองฉันสีหน้าเขาเปลี่ยนไป เหมือนคนที่เพิ่งตระหนักว่าความลับที่เก็บไว้อาจไม่ได้อยู่เพียงในใจ เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้นอีกครั้ง ทุกวินาทีเหมือนเสียงเตือนของสิ่งที่กำลังจะเกิด พี่สาวลุกขึ้นจากโซฟาดวงตาแดงก่ำแต่มั่นคง งั้นคืนนี้เราจะอยู่ด้วยกันทั้งสามคน ประโยคนั้นทำให้ฉันหนาวจนถึงกระดูก เพราะในใจของฉันมีคำถามที่ดังชัดเจน สามคนที่เธอพูด หมายถึงใครกันแน่ ไฟในบ้านสั่นวูบเล็กน้อยก่อนจะกลับมาดว่างอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนจากที่ไกลๆเหมือนประกาศบางสิ่งที่ไม่มีใครอยากฟัง ฉันมองพี่สาวที่ยืนอยู่กลางห้อง ใบหน้าเธอซีดขาวแต่สายตากลับนิ่งจนน่ากลัว คำพูดของเธอยังคงก้องอยู่ในหัวเราจะอยู่ด้วยกันทั้งสามคน ลมหายใจฉันติดขัดในลำคอ ข้างนอกหน้าต่างฝนตกหนักจนมองไม่เห็นอะไร แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งอยู่ตรงนั้นบางสิ่งที่ไม่ใช่เรา พี่เขยยืนนิ่งสีหน้าของเขาเปลี่ยนไป เหมือนคนที่ไม่แน่ใจว่าควรกลัวหรือโล่งใจ อย่าพูดแบบนั้นเขากระซิบเสียงแผ่ว เขาอาจจะได้ยิน พี่สาวหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นเย็นจนขนลุก เขาได้ยินอยู่แล้วพี่รู้ไหมว่าทุกคืนเขามาหาฉันก่อนจะมาหาพี่ สายตาฉันหันไปหาพี่เขยทันที ใบหน้าเขาแข็งชาดวงตาสั่นระรัวเหมือนเด็กที่ถูกจับได้ เธอพูดเรื่องอะไร ฉันได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างทุกคืนพี่สาวพูดต่อ ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นฝนแต่พอฉันลุกขึ้นดูมีรอยนิ้วมือเปื้อนโคลนอยู่ตรงกระจก เงียบสนิท แม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนหยุดหมุน ฉันค่อยๆก้าวถอยหลังสายตายังจับจ้องที่หน้าต่างด้านหลัง เงาดำของกิ่งไม้แกว่งไปตามแรงลมดูเหมือนแขนของใครบางคนกำลังเคาะกระจกเบาๆอย่ามองพี่เขยพูดเสียงเข้ม อย่ามองออกไปตอนเขาเรียก หัวใจฉันเต้นแรง ฉันรู้สึกถึงบางสิ่งที่มองกลับมาจากความมืด เหมือนดวงตาสองคู่ที่ซ่อนอยู่หลังม่านฝน พี่สาวก้าวเข้าไปใกล้สามี เธอวางมือลงบนหน้าอกเขาน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน เขาไม่ได้มาทำร้ายพี่เขาแค่อยากให้พี่พูดความจริง เสียงลมพัดแรงขึ้นจนกระจกสั่น ฝนกระหน่ำใส่บ้านเหมือนพายุพยายามจะพังประตูเข้า อย่าพูดถึงเขาอีกพี่เขยตะโกน น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวัง เธอไม่เข้าใจเขาไม่ได้มาคนเดียว ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแทรกผ่านอากาศ กลิ่นดินเปียกถูกแทนที่ด้วยกลิ่นไม่จางๆกลิ่นนั้นคล้ายกลิ่นยางที่ไม่บนถนน ฉันหันไปมองพี่เขยอีกครั้ง เขาถอยหลังจนหลังชนผนังมือกุมหัวเหมือนจะป้องกันเสียงบางอย่างที่เราไม่ได้ยิน เสียงเบรกนั้นเขาพูดเบาๆมันยังอยู่ในหัวผมทุกคืน ทันใดนั้นเสียงแหลมดังขึ้นจากนอกบ้าน เหมือนเสียงเหล็กขูดกับพื้นถนน เสียงนั้นดังต่อเนื่องจนหัวใจฉันเต้นผิดจังหวะ ไฟในบ้านดับลงทันที ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่างเหลือเพียงแสงฟ้าแลบที่ส่องเข้ามาเป็นจังหวะ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเปียกน้ำอยู่ข้างหลัง ช้าหนักและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่สาวกระซิบเบาๆข้างหูฉัน อย่าหันไปมองนะ แต่เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้อยู่ข้างในบ้านไม่ใช่ข้างนอกอีกต่อไป กลิ่นควันเข้มขึ้น ฉันเริ่มมองเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมห้อง เงานั้นไม่สูงมาก แต่รูปร่างมันคุ้นตาอย่างประหลาด พี่เขยหายใจแรงเขาขยับถอยหลังจนชนโต๊ะ มือของเขาสั่นเขาชี้ไปยังมุมนั้นโดยไม่พูดอะไร แสงฟ้าแลบอีกครั้ง และในช่วงวินาทีนั้นฉันเห็นเงาร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างโต๊ะ เสื้อของเขาเปื้อนโคลนและเลือดแห้ง ดวงตาเขาจ้องตรงไปที่พี่เขยอย่างนิ่งสนิท ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงลมหายใจที่หนักและเสียงฝนที่ตีหน้าต่างอย่างบ้าคลั่ง เงาร่างนั้นยกมือขึ้นช้าๆ แล้วชี้ตรงไปที่พี่เขย ถึงเวลาพูดความจริงแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของพวกเรา แต่ไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจ แสงไฟกลับมาสว่างวาบ แต่เงานั้นยังยืนอยู่ที่เดิม นิ่งและมองตรงมาที่ฉันเหมือนกำลังรอให้ฉันเข้าใจบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว เสียงหัวใจของฉันดังชัดเจนราวกับอยู่ใกล้หูตัวเอง พี่เขยยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อไหลลงข้างแก้มทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ มือเขาสั่นเหมือนคนที่พยายามจะยกขึ้นป้องกันบางอย่างแต่ไม่กล้า ฉันขอโทษ คำพูดนั้นหลุดออกมาจากปากเขาเสียงสั่น ฉันไม่ได้ตั้งใจเขาเรียกชื่อฉันก่อนจะหมดลมหายใจ เงาร่างตรงหน้าขยับเพียงนิดเดียว แต่ในจังหวะนั้นอุณหภูมิในห้องลดลงจนฉันรู้สึกเหมือนอากาศถูกดูดออกไปหมด พี่สาวจับมือฉันแน่นจนรู้สึกถึงแรงสั่น เธอพยายามพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา ในแววตาของเธอเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความสงสาร บอกเขาสิ เสียงชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ในหัว มันดังอยู่ในห้อง ชัดเจนราวกับออกมาจากทุกมุมของบ้าน พี่เขยทรุดลงกับพื้น เขาเอามือกุมหน้าร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ ฉันทิ้งเขาไว้ตรงนั้น ฉันหนีมาเองฉันกลัว เงานั้นยืนนิ่งไม่ไหวติง แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นรอยยิ้มที่ไม่เหมือนคนมีชีวิต รอยยิ้มที่ทั้งเศร้าและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน นายหนีได้จากทุกคน แต่หนีจากตัวเองไม่ได้ เสียงนั้นแผ่วลงเหมือนลมหายใจสุดท้ายที่กำลังจะหายไป แล้วทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ความเงียบ ไม่มีเสียงฝนไม่มีเสียงนาฬิกา มีเพียงเสียงสะอื้นของพี่เขยที่สั่นสะท้านไปทั่วห้อง ฉันค่อยๆมองไปทางมุมนั้นอีกครั้ง เงาร่างนั้นหายไปเหลือเพียงรอยเท้าเปียกน้ำสองรอยบนพื้นไม้ รอยเท้าที่ค่อยๆจางลงเหมือนถูกดูดกลืนโดยอากาศ พี่สาวทรุดลงนั่งข้างสามี เธอจับไหล่เขาไว้แน่น พี่ต้องหยุดหนีได้แล้วพี่ต้องให้อภัยตัวเอง เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา แล้วเขาจะให้อภัยฉันไหม เธอส่ายหน้าเบาๆเขาให้อภัยพี่แล้วถ้าไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มาหาเราในคืนนี้ ฉันนั่งเงียบมองทั้งคู่กอดกันท่ามกลางความมืดที่ค่อยๆจางลง อากาศเริ่มอุ่นขึ้นทีละน้อยเหมือนบ้านทั้งหลังได้ปล่อยลมหายใจออกมาอีกครั้ง แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นอีก เสียงเคาะประตู3 ครั้ง ช้าหนักและเป็นจังหวะเดียวกับที่เราทุกคนรู้จักดี พี่สาวชะงักมองไปที่ประตูด้วยดวงตาเบิกกว้าง พี่เขยหันมามองฉันสีหน้าเขาซีดจนแทบไม่มีสีเลือด ไม่มีใครอยู่ข้างนอกใช่ไหมเขากระซิบถาม ฉันส่ายหน้าแต่ในใจกลับไม่มั่นใจเลยสักนิด เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม พร้อมกับลมที่พัดเข้ามาทางหน้าต่างจนม่านสะบัดเสียงดัง พี่สาวยืนขึ้นช้าๆเธอก้าวไปที่ประตูโดยไม่พูดอะไร ฝีเท้าของเธอเบาแต่มั่นคงเหมือนคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่หนีอีก อย่าเปิดพี่เขยพูดเสียงดัง แต่เธอไม่หยุด มือของเธอแตะลูกบิดประตู และทันทีที่เธอบิดเปิดออก กลิ่นดินเปียกและลมเย็นก็พุ่งเข้ามาในบ้านเหมือนระลอกคลื่น ประตูเปิดออกเพียงครึ่งเดียว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงรูปถ่ายเก่าที่วางอยู่บนพื้น ฉันเดินเข้าไปดูรูปนั้นเป็นภาพของพี่เขยกับชายอีกคน ทั้งคู่ยิ้มกว้างยืนอยู่ข้างรถคันเก่าที่มีรอยขีดเล็กๆตรงประตู ข้างหลังรูปมีตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือซีดจาง อ่านออกได้เพียงประโยคเดียว อย่าลืมสิ่งที่เราสัญญากันไว้ พี่เขยทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เขาร้องไห้เสียงดังราวกับปลดปล่อยสิ่งที่เก็บไว้มานาน พี่สาวก้มลงกอดเขาไว้แน่นน้ำตาเธอไหลอาบแก้ม ฉันยืนอยู่ตรงนั้นมองภาพตรงหน้า หัวใจหนักอึ้งแต่รู้ดีว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว อากาศในบ้านนิ่งสงบ ฝนข้างนอกเริ่มซากลายเป็นเพียงเสียงหยดเบาๆบนหลังคา แต่ในใจฉันกลับรู้สึกแปลก เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งยังคงมองอยู่จากที่ไหนสักแห่ง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความอาลัยที่ยังไม่หมดสิ้น เสียงฝนค่อยๆเงียบลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำไหลจากปลายหลังคาลงกระทบพื้นซีเมนต์ด้านนอก อากาศในบ้านเย็นชื้นจนได้กลิ่นเหล็กเก่าจากประตูหน้าต่างที่เริ่มขึ้นสนิม ฉันยังยืนอยู่ตรงนั้นมองพี่สาวที่กอดสามีไว้แน่น ทั้งคู่ร้องไห้อย่างไม่อายกันอีกต่อไป มันไม่ใช่เสียงร้องของความกลัวอีกแล้วแต่เป็นเสียงของคนที่แบกความผิดมานานเกินไป รูปถ่ายเก่ายังวางอยู่บนพื้น กระดาษเปียกน้ำฝนจนมุมเริ่ม แต่ลายมือด้านหลังรูปยังคงอ่านได้ชัดอย่าลืมสิ่งที่เราสัญญากันไว้ พี่เขยยื่นมือไปหยิบรูปนั้นขึ้นมา มือเขาสั่นเล็กน้อยแต่ครั้งนี้ไม่มีความลังเลในสายตา เขาลูบเบาๆที่รอยเปื้อนตรงผ้าใบหน้าเพื่อนเก่าที่จากไป เราสัญญากันไว้ว่าจะไม่ทิ้งกัน เขาพูดเสียงแผ่ว แต่สุดท้ายผมกลับทำตรงข้าม พี่สาวมองเขาดวงตาแดงก่ำแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เขารู้ว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่หรอก พี่เขยตอบทันที เพราะทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมเห็นเขาอยู่ตรงนั้นเหมือนรอให้ผมทำบางอย่างให้เสร็จ ฉันฟังอยู่เงียบๆ ทุกคำพูดของเขาหนักแน่นจนเหมือนก้อนหินกดทับอยู่ในอกของเรา ข้างนอกหน้าต่างฟ้าเริ่มสว่างจางๆ เหมือนเช้าวันใหม่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่แล้วบางอย่างในบ้านก็เริ่มเปลี่ยน กลิ่นควันอ่อนๆลอยเข้ามาอีกครั้ง ฉันขมวดคิ้วสูดลมหายใจ มันคือกลิ่นยางไม่เหมือนคืนอุบัติเหตุ พี่เขยเงยหน้าขึ้นทันที เธอได้กลิ่นไหม พี่สาวพยักหน้าสีหน้าซีดลง ฉันมองไปทางประตูที่เปิดค้างไว้ หมอกบางๆเริ่มลอยเข้ามาในบ้านอย่างช้าๆ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังผลักมันเข้ามา พี่เขยวางรูปถ่ายไว้บนโต๊ะ เขายืนขึ้นสูดลมหายใจลึก ผมต้องไปที่นั่นอีกครั้ง ที่ไหน ฉันถามทันที ถนนเส้นนั้น เขาตอบสั้นๆ พี่สาวจับแขนเขาไว้แน่น พี่แน่ใจเหรือว่าพร้อมแล้วมันผ่านมาเกือบ3 ปี เขาพยักหน้า ผมต้องไปถ้าไม่ไป เขาจะไม่มีวันไปจากเรา ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง แม้แต่เสียงนาฬิกาก็เหมือนหยุดหมุนเพื่อตอบรับคำพูดนั้น ฉันไม่พูดอะไรเพียงมองทั้งคู่เดินไปที่ประตู พี่สาวหยิบเสื้อคลุมผ้าพันคอและไฟฉายเก่าๆที่แขวนอยู่บนผนัง ส่วนพี่เขยถือรูปถ่ายไว้แน่นในมือ ลมหยุดพัดฝนหยุดตก ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ฉันตัดสินใจตามพวกเขาออกไป อากาศด้านนอกเย็นเฉียบและมีกลิ่นดินใหม่ที่เพิ่งโดนน้ำฝน เมฆยังคลุ้มอยู่บนฟ้าแต่ขอบฟ้าเริ่มมีแสงบางๆของรุ่งเช้า ถนนที่เรามุ่งหน้าไปเป็นถนนสายเก่าที่ทอดยาวไปยังชายป่า ดินเปียกเหยียบแล้วจมทุกก้าว ระหว่างทางมีเสียงแมลงดังระงมและไอหมอกคลุ้งต่ำจนแทบมองไม่เห็นเท้า เมื่อเรามาถึงโค้งถนนแห่งนั้น ฉันรู้ทันทีว่าที่นี่คือที่เกิดเหตุ รอยยางรถยังคงฝังอยู่บนพื้นซีเมนต์แม้เวลาจะผ่านไปนาน ต้นไม้ข้างทางมีรอยไหม้เป็นแถบกว้างเหมือนถูกเผาในคืนนั้น พี่เขยยืนอยู่กลางถนน เขาก้มลงวางรูปถ่ายไว้ตรงจุดที่รอยไหม้เริ่มต้น มือเขาสั่นแต่ไม่ถอย ผมจำได้หมดทุกอย่าง เขาพูดเสียงแผ่ว เสียงยางขูดกับถนนเสียงเพื่อนผมร้องเรียกชื่อผมก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง พี่สาวยืนอยู่ข้างเขา เธอไม่พูดอะไรเพียงแตะมือเขาไว้แน่น ลมพัดแรงจนเศษใบไม้ปลิวว่อน เสียงเหมือนมีใครบางคนเดินอยู่ข้างหลังเราในความเงียบ ฉันหันกลับไปมอง มีเพียงหมอกหนาและเงาต้นไม้โยกไปตามแรงลม แต่ในจังหวะหนึ่งฉันเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในหมอก เงาร่างของชายคนหนึ่ง เดินเข้ามาช้าๆจากอีกฟากถนน ก้าวแต่ละก้าวทิ้งรอยเท้าเปียกไว้บนพื้น ไม่มีเสียงไม่มีคำพูด มีเพียงสายตาที่มองตรงไปยังพี่เขย พี่เขยยืนตัวตรง เขาสูดลมหายใจลึกแล้วพูดเสียงมั่นคง ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว ชายในหมอกหยุดตรงหน้าเขา ร่างนั้นยกมือขึ้นแตะบ่าพี่เขยเบาๆไม่มีแรงกดไม่มีน้ำหนัก แต่ในวินาทีนั้นน้ำตาพี่เขยไหลออกมาโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆหมอกค่อยๆจางลง ร่างนั้นเริ่มโปร่งใสจนแทบมองไม่เห็น ก่อนจะหายไปกับแสงแรกของเช้าวันใหม่ พี่สาวทรุดลงกับพื้นกอดพี่เขยไว้แน่น เขาไปแล้วเธอพูดเสียงเบา เขาไปในที่สุด อากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงนกร้องรับรุ่งเช้า แต่ในความเงียบนั้นฉันยังคงรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ยังไม่จบ ราวกับว่าความจริงของคืนนั้นยังเหลืออีกบางส่วนที่ไม่มีใครพูดออกมา และในขณะที่เรากำลังจะเดินกลับ สายลมอ่อนๆพัดผ่านมาอีกครั้ง พัดรูปถ่ายที่วางไว้ให้กลับมาหยุดตรงหน้าเท้าฉัน ข้างหลังรูปมีรอยลายมือใหม่เพิ่มขึ้นมา รอยนิ้วมือเปื้อนดินที่ไม่ควรจะมีอยู่ตรงนั้นฉันมองรูปถ่ายใบนั้นอยู่นาน รอยนิ้วมือเปื้อนดินบนกระดาษชื้นๆดูเหมือนเพิ่งถูกแตะลงเมื่อครู่ แต่พอฉันเงยหน้าขึ้นมองรอบตัวก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงสายลมเย็นๆที่พัดผ่านเหมือนลูบไหล่เบาๆ พี่สาวเดินเข้ามาเธอยิ้มทั้งน้ำตา บางทีเขาอาจอยากบอกลาเราจริงๆ พี่เขยพยักหน้าดวงตาแดงแต่สงบ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรเบาลงในใจเหมือนเขาให้อภัยแล้ว เรายืนอยู่ตรงนั้นเงียบๆปล่อยให้ลมพัดผ่านเสียงใบไม้กระทบกันเบาๆ ฟ้าค่อยๆเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีทองของเช้าใหม่ แสงแดดแรกส่องกระทบหยดน้ำบนพื้นให้ระยิบระยับราวกับคริสตัล ฉันก้มลงเก็บรูปถ่ายขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีรอยนิ้วมือไม่มีกลิ่นดินมีเพียงความอบอุ่นแผ่วๆที่ยังติดอยู่ กลับบ้านกันเถอะพี่สาวพูดเสียงอ่อน ฉันพยักหน้าแล้วเราทั้งสามเดินกลับไปตามทางเดิม แต่ทุกก้าวที่เหยียบลงบนถนนชื้นฝนในตอนนั้น ไม่ได้รู้สึกเย็นหรือเปียกอีกต่อไป เพราะหัวใจของทุกคนอุ่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนเช้าวันใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นหลังค่ำคืนอันยาวนาน เมื่อถึงหน้าบ้านพี่เขยวางรูปถ่ายไว้บนหิ้งบูชา จุดธูป3 ดอกแล้วพูดเบาๆขอบคุณที่ให้อภัยเรา กลิ่นควันลอยขึ้นช้าๆและหายไปในอากาศ ไม่มีเสียงร้องไม่มีน้ำตาอีก มีเพียงความสงบที่ปกคลุมทั้งบ้าน ฉันมองทั้งคู่ยืนอยู่ข้างกัน มือของพี่สาวสอดเข้าไปในมือของเขา รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงแดดที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่าง และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้ว ไม่ใช่จบเพราะการลืม แต่จบเพราะการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง